น้องพราว ลูกสาวลิฟสุพจน์โตเร็วมาก หน้าตาสวยละมุนเวลายิ้มยิ่งน่ารัก ทำเอาพี่ๆแฟนคลับสมาชิกครอบครัวจันเจริญร้องว้าวกันน่าดูเลยทีเดียวหลังได้เห็นภาพถ่ายน้องพราวลูกสาวสุดที่รักของคุณพ่อซุปตาลิฟสุพจน์กับคุณแม่หญิงนรวรรณที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะไม่เพียงแต่หนูน้อยคนเก่งจะดูโตเป็นสาวสมวัยแถมส่วนสูงก็ยังเกือบจะเทียบเท่ากับคุณพ่อเท่านั้น แต่ทว่าออร่าความสวยของเครื่องหน้าก็ยังเปล่งประกายสะดุดสายตาไม่แพ้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของรอยยิ้มหวานๆสุดน่ารักที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัด ก็ยิ่งทำให้บรรดาพี่ๆแฟนคลับพากันตลกหลุมรักถึงขนาดต้องเข้ามาสาดคอมเมนต์ชื่นชมกันแบบรัวๆน่ารักมาก โตเป็นสาวแล้วลูก หลงรักเลยค่ะลูกสาว น้องสวยจังค่ะ สวยเหมือนแม่สูงได้พ่อน้องพราว น้องสวยจังค่ะหน้าเก๋มาก และอื่นๆ ว่าแต่น้องพราวทั้งสวยทั้งน่ารักขนาดนี้คุณพ่อลิฟมี plan จะดันลูกสาวเข้าวงการไหมคะพี่ๆแฟนคลับ standby เตรียมป้ายไฟรอแล้ว อี